ข้อปฏิบัติเจ็ดประการของบุคคลผู้มีจิตใจสูง ที่ช่วยให้ได้พบกับความสงบและมีความสุขในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในทุกๆวันนี้นั้น เรามีความรู้สึกที่ว่า จิตใจของเราก็ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ก็อยากที่จะขอให้ทุกท่านนั้นได้ลองหมั่นทำทั้งเจ็ดข้อที่จะได้แนะนำดังต่อไปนี้ และหากว่าเรานั้นสามารถที่จะทำทั้งเจ็ดประการนี้ได้ในทุกๆเช้า หรือในทุกๆวัน ก็จะมีส่วนช่วยให้จิตใจของท่านนั้นได้พบกับความสงบ และก็มีความสุขกับชีวิต ก็ลองมาพิจารณาดูกันครับว่าในทุกๆเช้าเราก็ควรจะต้องฝึกทำอะไรบ้าง ที่จะสามารถทำให้เรานั้นมีความสุขได้อย่างมากที่สุด และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นใครนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขที่มากกว่าความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ก็คงจะหาได้ยากกับบุคคลที่ต้องการความทุกข์ แล้วก็ปฏิเสธทุกความสุขที่จะมีเข้ามาในชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอีกเช่นกันครับ ที่ในบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า เราต้องการที่จะมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็เพราะเราไม่อาจจะคาดการณ์ได้เลยว่า ในชีวิตของเรานั้นจะต้องได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะมีเข้ามาโดยที่เราไม่ทันจะได้ตั้งตัว จะมีมาในลักษณะแบบใดบ้าง ก็จึงต้องขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เช่นเดิมครับ ว่าอย่างน้อยๆนั้น เราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้จากการใช้ชีวิตของเราว่าเราต้องการจะให้มันเป็นไปในทิศทางใด ต้องการจะให้มันเป็นไปแบบไหน ก็ถ้าเราต้องการที่จะมีความสุข เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ อะไรที่ทำให้เราเสียใจ เมื่อเราได้รู้แล้ว เราก็ต้องห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็อาจจะต้องเสียใจในภายหลังได้ และการที่เราไม่นำพาตนเองไปหาเรื่องใส่ตัวนั้น อย่างน้อยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องทุกข์ใจ หรือต้องพบกับเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ทุกอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองล้วนๆครับ ว่าตัวของเราเองนั้น อยากที่จะให้ตัวเราเองมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็ขอเน้นย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งครับว่า มันก็ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำที่เราได้ทำไว้ในชีวิตของเราเองทั้งสิ้นครับ และข้อปฏิบัติทั้งเจ็ดประการ ที่อยากจะขอให้เราท่านทุกคนได้หมั่นเพียรปฏิบัติในทุกๆเช้าหรือในทุกๆวัน ที่จะสามารถช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีชีวิตที่มีความสุข ก็มีด้วยกันเจ็ดข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง จงเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรมอยู่เสมอ ก็คือเราจะต้องแยกแยะความดีออกจากความชั่ว ความถูกออกจากความผิดให้ได้อย่างชัดเจนครับ